สบายดีท่านผู้ชม Good morning อาลามนิสิภาตมาเบ่งบรรยากาศสวงเศร้าอยู่ที่ถนนเขตแถวถาดลวงไปหาเบียงเจริญสอดไปใส่ถนนพวนเข่งว่าบรรยากาศในการสันจรที่สินทางดังกล่าวนี้จะเป็นอน่างไร เจ้าเบิ้งท้องฟ้าเบิ้งอากาศจุทีนครวิ่งจันทในสวงนี้ก็เป็นแบบค้มๆึสได้ดถึงความเย็นเย็นลงแน่แล้วอย่างไม่คว่าจะเขาสู่ตะููหนา,าวมาววายู่ไซฐานไอยยุไซยุแห่งคนใดของโมุมโลกนี้กับศาสษาสุขภาพไปเด้อ ก็เป็นแบบว่าซีอยากขอนขอาเอัดเอ,อัดแน่เห็นว่ารลไล่ได้นี่นะ ตอนนี้เขาก็ยูทีถนนเส้นทางแถวเวียงเจริญเออ้อสำหรับภัยทียังท่ธันไหนเห็นหรือว่าบโบธินเวียงเจริญโวนน่านแล้วก็เบ,บิ่งคลิปดีได้อันนี้แหละคือเขตแถวเวียงเจริญเสีงว่าเป็นถนนที่เสื่อมจอตัด ไปใ่้รายเสียนได้ใายด้วยกันบอกว่าจะไปทางพนเค่งก็คือเข้ามุ่งหนาซื้อไปนี่แหละหรือว่าจะสอดใส่ถนนไปทางฐานหลวงออกไปทางตีซีไ e อเต็กออกไปทางหัวรัวกับเมนผ่านถนนสงนเมราะว่าชุดเสื่อมจอดกันนั้นก็คืออยู่ทีซีแง่ไฟแดงนั่นเองท่านผู้ชม จากนี้เมื่อเขาสีมหอดแถวเขียนกับโฮซิว่าเบาบางก็สามารถสั้นจรไปโดยสะดวกสบายโมนิที่เป็นชุดซุ้มโซนก็คือว่าวเราทำผสมกับเออาร์ดมาสันซะแต่ว่าบางบอนที่บา่าแมนซุ้มโซนเน่ก็พวไปได้ที่เรียกว่านครหลวงโดยเฉพาะแมนนครหลวงของประเทศลาวเนี่ยก็คือเวียงจันทนี่แหละแมนสำหรับการ ใส่ชีวิตยังคงเป็นแบบสไตล์แบบเรียบง่ายแบบบหีบห่อนเกินไปประมาณนั้นถ้าเปรียบเทียบใส่ตัวเมืองใหญ่ๆของในหลายประเทศบางท่ายังคงอยู่แบบสบายสบายแต่ก็คือว่าเนาะไยกับดินล้นเพื่อป่าเพื่อทองของไพมันก็แล้วแต่สาขาวิสาาสีพของไพห้องมันว่าจะเหตุยังทำมาหากินแบบใด ประมาณนั้นแหละตอนนี้เขากับมาหอดทีซีแงกพุนเข่งเซนวารทาฮัาเขารี่ยวเบื้องคว้ามือก็วจะออกไปทางเ,าเอาไปทางแถวสอดใส่ลักหาประมาณนั้นรักหาแต่ก็จะออกไปทางถนน13ใต้แต่ว่าตอนนี้แมนอยู่ทีจะไปถึง,งถนนไก่้อนพม,มิหารถ้าเฮาซื้อไปเฮาก็จะออกไปทาง เราอเมริกันโคดิจแต่ยังกก่ันนั้นห้องเขียนลราอเมริกา,แ,กนนกา,กาแต่ว่าถ้าห้องเดียวสายมือเขาก็จะออกไปทางพ้นเค็งประมาณนั้นนี่เจ้าชุดเกียี่ก็มีการตบแตงให้มีความสวยงามโดยสพเพพาะแมนป้ายขามทางที่ว่าบ่งบอกไดเทึ่งการสัญจร ตอนนี้เท่ากับว่าอยู่ที่พ่นเข่งและนอทัผู้ซมยู่ที่เบืองอขั้วมือนี่ก็มีตลาดน้อยนะตลาดน้อยพ่นเข่งึ่วนตะกี้ตะก้อนนม่นเิ่นค้าใเป็นแบบประเภทพวกของกินซุกดีเดยเข้มทางเป็นตลาดน้อยสําหรับผู้ได้ที่เคยแต่ยู่เวียงจันท์ก็คงจะจืดออได้ดี อันนี้ก็เขาหองว่าคอยพ่นเข่งซึ่งว่าเป็นคอยขึ้นไปนี่ก็มีกระทรวงป้องการประเทศประมาณนั่นแหละก็ไปกับเบลซายมือกับแมนจะเห็นเดินประถาดดวงกับไปหอดวงเวียน4ีหอยหาสิบปีก็ถที่ว่าการสัญจรก็ยังคงไปสะดวกสบายอยู่ธรรมสม จเจ้าท่านผู้ส้มสำหรับในคลิปนี้กาบ่มีอย่างไรหรอมีเพียงแต่กี่น่อยอยากนำเสนอให้ทนผท้่มนะครับผู้เกี่ยวกับเส้นทางเขตเบียงเจริญและกะมาสอดใส่พ่นเข่งว่าบรรยากาศอยู่ที่นครเวียงจัน์ทในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะแม่ในสวน่วนนี้คือส่วงเศร้านี่ว่าเป็นแน่ใดเอาหล่ะมาหอดเขตนี้ก็เริ่มปวดเนงหล้วันนี้เ <laughs> จ้า รถยุที่เวียงจันนี่กับโบเมนหน่อยได้ถ้าว่าเปรียบเทียบสิพนดเมืองเพราะว่าการบริษัทห่างห่านค่ายรถนี่ก็ร้ายแต่ละมือละเวนนินี่ส่วนมือกี่หน่อยเคยไปกระส่วนยิท่าที่ว่าสิปเปิลอดจอดเออเออขอโทษสิปเปิลอดถาเอาปายนี่กับโบเมนเรื่องไงใส่เวลาเกือบแปปเป็นมือผิดไหนเพราะว่ารถมันร้ายนั่นเองส่วน,นแต่ละมือละมืิดนี่เมน รถโดยสพอะ์มันรถจักออกมาสู่ถนนออกมาสู่การสัญจรนี่เป็นพันขั้นแต่ละมือสําหรับรถใหม่ที่มาไปยิงไปเอาละมาหอดจุดนี้กับฮูซึกว่าค่อนขอ้างรถติดร้ายละมันนี่เอออัดเด้วจะได้สอบสินทางหน่อย เพื่อเพื่อออกจากถนนเส้นนี้เพื enfin ่อไปถนนซ้อยแต่กระตัดไปใส่บนใหม้นี่นะโมเมนต์หน่อยได้ถ้าผส้มเบืองถนนตุนิซีฮาเร่มสพอเบือรขามือคั้วมือนี่ก็เลยมา่กินทางหอยพีอั่นและก็สิเริ่มเขาไปหาทางซ้อยซึ่งวันมาชุดประสงค์ของกินหน่อยี่ก็คือสี เดี่ยวเบืองซ้ายมือนี่ยเดีไปถามว่าจะมาอยู่ที่จุดนี้คือเก่าในก่าโค้งจะใส่เวลาดุนสนั่นอาจจะบ่ทันเวลาครับเรียงงานตางๆงเดี่ยวส่วนตัวน้อยอีกหนึ่งสนอกเรียงงานเองแท้ก็บริเฮ็ดแต่และเดี๋สรัาบบคลิปนี้กระโจ้ไว้เพียงเท่านี้เด้อแล้วเจอกันใหม่สบายดี